สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ออกด่ากับทีมงานสะดีมเนาะหลายคนก็ถามมาว่าบ่ค่อยออกล่านำกันต่างคนก็ต่างไปเฮ็ดหน้าที่ของไผลาวเนาะพี่น้องสิฮอดยามลงไร่ลงนาก็เฮ็ดเวียกของไผลาวเยี่ยม
พี่น้องสบายดี
มื้อนี้มา
สบายดีพี่น้องโอ้กอง ออกล่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อสายลาคือเก่า
ล่าดอกกระเจียว ได้เพียงก็เอาเนาะมาลุ้นกันว่าสิได้อีบ่
ในใจก็อยากได้ซองพี่น้องแข่งก็ดอกกระเจียว
เมื่อแจ่วลวกกินนำกันเนาะพี่น้อง
ได้ได้ ว่าอยู่พี่น้อง
ไปพี่น้องมาฮอดแล้วก็เตรียมโตวออกล่า ไปพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะว่าสิได้บ่ซุมสะดีจุเพิ่นไปยัดลัดทางพู้นเนาะเดี๋ยวไปนำยายมันสิเหยียบตีนกันเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าสิญาดกัน เข้าป่าเนาะพี่น้องเข้าป่าสิมีอยู่บ่เนาะฮะ แห้งแท้ๆแม่ใหญ่ปอกว่านะพี่น้อง มันสิมีอยู่บ่ฝนบ่ตกนี่ มันสิออกอยู่บ่ อืม แม่ใหญ่ปอกเพิ่นว่าเพิ่นเพาะได้แม่ แม่สองดอกนะนี่ <laughs> กำลังสิย่างไปหาแม่ใหญ่ปอก เนาะ พอแล้วดอกจุ้มจุ้ม สะแหลเอามีดเอา ดอกจุ่มๆซ้ำนี่นะพอดีเนาะพี่น้อง อืมแม่ใหญ่ปอกก็พอทางพุ่น
จุ่มๆนะเป็น
มาเอาของแม่ใหญ่ปอก
เบิ่งสิเอา
ของเฮาก็จุ่มคือกัน
เป็นตาสีแสบแท้ ได้แล้วดอกหนึ่ง
จะเบิ่งดูดอกของจากกับดอกของเฮา
เออ สารโพดว่าย่างเอา
อ่ะ
เอาใส่ถุงยางกันเด้
ได้แล้วแม่ใหญ่ปอกว่าดอกย่างจนอันนี้เนาะพี่น้อง
สามดอก โตเอาไปน้ำมันนี่เอาก่อน
พี่น้อง แม่ แม่มาสู้ด้วยตอนนี้นะ
อู้ยโพด อู้ย
ดอกกระเจียวพ้นบ่ตกห้ำ
ห้ากับ ห้ากับผลขึ้นแต่ดินเฮ้ย
นี่แบบนี้ละแซ่บนะพี่น้องนี่
ปาดหอนหักนะ
ปาดหอดหางมัน นี่มาตัวนี้อีกด้วยมีไงป๊อกคนเอาเพิ่นเห็นตัวนี้แล้ว
ข้ามโบสู้ไก่บ่เห็นเด้อเสียแหละ
นี่ มือกล่องหักกันแล้วพี่น้อง
อืม
นี่
นี่
ดอกมีไงป๊อกดอกเถาแล้วพี่น้อง เถาแต่กายหัวใจยังนมก็จะวะ
เอ้ย นี่
นี่ พออีกแล้วเด้อพี่น้อง นี่จ้ะนี่ มันพ้นบ่ตกมันหากับเกิดเนาะพี่น้อง เถานมเอาเบิดเด้อเมียบอกว่า เอามาลวกกินเนาะพี่น้อง ใส่ถุงเนาะเฉลี่ยใส่ถุงยาง แมวเห็นอีกแล้วแม่ ดอกจุ่มจุ่มพี่น้อง
ดอกจุ่มจุ่มบอกค่ะ
นี่ ซับเลยจ้ะ
เสียมมาหยาบแต่เฮ้ย เสียมกับเสียมใหม่ๆได้นี่
เสียมใหม่ๆเสียมบ่ขาวว่านี่เฮาซับอันหยังยังถือจะสุดแห้ง มันอยู่แถวแปดมันบ่อยู่หกปานใด
มันเป็นดื้อออกมา ใส่ทุ่งยาง
เด้แล้วเฮาก็ออกไปหาเขาทางพุ่น
คือแม่อ่อนลงไปทางที่เขาก่อนไปนั่นคือลุงดอน
อ่า มาทำไมเห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ปอก
งงเลย
นี่
นี่
นี่เนาะพี่น้อง
เอาอีกก่อนเด้อ
ใช่เลยนี่อ่าอ้าวซับ
อืม แดดซองซะมันมันหรือบ่อยากเห็นคักเลย
มันดอกน้อยพี่น้องฝนมันตกห่ามันน้ำหน่อยแห้ง
นี่อุ้ยดอกนี่งามมะลิพี่เนาะ นี่ดอกงามๆนะโอ้ย
งามคือคนเห็น <laughs> ไป มันดอกน้อยมันอยากเห็นคักได้แต่ย่างเกี่ยวไปเวียนมาเกี่ยวไปเวียนมา
เก็บดอกกระเจียวแล้วกันเด้ดอกกระไงนี่หัวกินแต่ขางนึง
บ่เฮาเห็นอยู่เฮาบ่เอา
เอาแล้วอึดอึดนี่นี่นะ
มันมีแตะกะมัน
เอ้ย หัวกินแล้วขางนึงก็เอาแล้วนี่
เอาคือเก่ามีปอกว่า
อืม
ไปย่างขึ้นจะจะย่างไปทางนี้เฮาสิย่างไปทางนี้
เออเด้ตัวนี้นะตั้งตรงนอก
ใช่ ไป
เอ้เป็นแฟนนะ พี่น้องเป็นแฟนนะ
อ้าว
เอ้ย ตั้งสงอกอยู่นี่
อ้าว
ดอกงามนี่
เด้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 แม่น่ะแม่
ใช่
<laughs> ดอกจุ่มๆนี่
งัวกินในตีนน่ะเหยียบน่ะ
ใช่ง่วงบ่แม่นการมันซื่อๆ
นี่ การมันก็เอา นี่ดอกงามๆนะเบิ้งการกะสิเอานี่
<laughs> การ
งัวกินแล้วได้นี่นะ
การมันซื่อๆ
อันดี เอาการมันเนี่ยมึงงั้น แม่นอยู่
การมันซื่อๆแม่
ก็เสียงปากข้างใน มันมาอยู่หกเถอะเฮ้ย อ่ะ
เห็นเด้อพี่น้องบ้านนุ่มบ่เกี่ยวเอาเบิดไปลวกมันหาสิอ่อน
เอาเบิด เออ หงหงเห็นเธอหนึ่ง อ่ะไปเรื่อยๆ คอยยาง
เบิ่งย่าง แนวกับขาเกินบ่เห็นนะกันแม่นคันเด้ เบิ่งดอกมีเฮียน้อยๆก็เอา นี่
ซะแหล่ตาดีเลย
พี่น้อง แม่มาสู้ดูไหม
ดอก <laughs> ดอกดอกหนึ่งสงสัย เป็นปัญญาบ่จัก <laughs> งอแหละ
หัว มีหัวอีก
งอดอกหนึ่งน่ะเนี่ยบ่สมบูรณ์
ตามธรรมศาสตร์เลยเนาะพี่น้องฝนบ่ตกห่ำมันเนาะ มันเกิดขึ้นได้ยังว่าดีละ
มันมีซ้ำนี่ก็ยังอันนี้แหละ
โอ๊ย
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่บ่ดอกกระเจียวนี่บ่เจ็บดอกกระเจียว พออีกแล้วพี่น้อง นี่เนาะ ดอกนี้อีกเนาะพี่น้อง ดึงเอาเลย แม่ยายปอกเพิ่นไปกระซุ่มแม่ยายเหลืองค่ะพุ่น อีกดอกจ้า เอาเบิดหาว นี่เนาะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ พญาดอนห้องเพลงแล้วพี่น้อง มีบ่ลุงดอน แม่งแข้งเบิ่งดูมีบ่กระป้องอันกระป้องว่าเสียมาไว้ตรงใส่แม่งแข้งจะไปเหียจ้ะ กระป้องก่อนนะ ฮะ เก็บนำกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเป็นมือกล่องเองกล่องมันยายปอกเพิ่นไปน้ำซุ่มมันยายเรือมันจะเพิ่นไปไว้ซะแหละไปบ่ทันก็เลยคอยหาไปเนาะคำบ่คอยหาไปนี่มันบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องมันดอกน้อย ดอกงามๆเนาะพี่น้องซุเพิ่นไปไวๆนะพี่น้อง สะแหลไปบ่ทันก็เลยคอยหาไปเนาะเป็นมือกล้องเองเก็บไปนำกันเนาะพี่น้องเดินๆได้ดอกหนึ่งก็ยังแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่เพราะว่าดอกกระเจียวเราก็เกิดเนาะ ใส่ถุงยางแล้วมีอย่าปอกแลนนำซุเมียเลยก็ <laughs> สะแหลไปสะก็เลยคอยหาไปเนาะ อีกดอกเด้อจ้า ใส่มีดมันก็เลยจีบยากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ถือเสียมถือหยังสะแหลก็เลยเอามีดเนาะ ก็จะไปหอดถีบแล้วสะแหลยังอยู่บ่อนเก่าเนาะพี่น้อง คอยหาเนาะคันไปไวมันบ่เห็นดอกมันน้อยเด้พี่น้องเราต้องแนมเบิ่งคักๆเนาะ เบิ่งดอกนี้พี่น้อง ใส่มีดเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็ขึ้นยากแหน่จักหน่อยเนาะ อืม นี่เนาะ โอ้ เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ดอกนี้ใหญ่ๆ พี่น้องล่าสุดแนมหาหมู่บ่เห็นแล้วเด้อ แนมหาหมู่บ่เห็นแล้วว่าได้เก็บดอกกระเจียวพออีกแล้วเด้อมึงดูหั่น ดอกงามๆ นี่เนาะพี่น้องโอ้ย นี่ ยังอีกดอกนี้ ดอกน้อยๆ นี่เนาะ เก็บใส่ถุง
ปลานี่มุกมุกวะ
ทีมงานมากลับมาหาคือเก่าพี่น้องเออไปแล้วเอิ้นขึ้นมา
ใช่
เด้
เออ
อ่ะ
โอ้ย เบิ้ง อืม
ดอกจูมได้นะคะ
อืม นี่
อ่ะ
อืมได้ดอกนึง
ไปแล้วเอิ้นขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง
โย
สิเพิ่นแล่นนำมันยายเหลืองมันยายเหลืองโยบยาวๆย่างไวๆนะ อ้าว
ไป
นี่สองดอกนี่
ดอกไงดอกงาม
นี่สองดอก
พ้นขึ้นมาแล้วนี่
เอาดอกจุ่มๆก็พอนะบ่ใหญ่ก็ได้
นี่ แบบซาเพชรปวกนี่เฮ้อ
<laughs> ม่วนๆได้พี่น้องมันคือสามเฮ็ดปัว
พ่อแบบคือพ่อเฮ็ดปวกนี่ฮะดอกกระเจียวก็ได้ สองดอก
สาเหตุอยากมาก็แบบนี้แหละพี่น้องมันม่วนคือเก็บเห็ดปวกได้ดอกจูมก็ได้
โยโยโย
<laughs> อ้าวล้มๆอ้าว
เกือบโลก ครึ่งตัวเองก็บ่อยู่แหละ
โอ้ยเสียงสับ
เอ
จุบ๊จุบ
ซาบอกหอดหากมัน
ใช่อีกดอกหนึ่งนะเออ
เชื่อแหละ
นี่นี่นี่
ดี ดอกผู้ดีพ่องามแท้ๆพี่เนาะ กินแซ่บๆนะ
ลวก
เออลวกกิน
เจียวปลาเนาะ ดอกจุ่มจุ่มพี่น้อง นี่ นี่เนาะ ยังคงรอหาต่อไปเนาะพี่น้อง คอยหาไปเนาะถ้าไปไวมันบ่เห็นเนาะพี่น้องมันแบบมันดอกน้อยฮักกะวิดแต่ขี้ดินก็ยังมีเนาะ ม่วนว่าเด้เพาะพี่น้องคือแบบเอาเห็ดปวก <laughs> จังนั้นก็เห็ดปวกออกแล้วพี่น้องเอ้ย สิพาลุยป่าเรื่อยๆเด้อบัดนี้ เลาะเกี่ยวไปเวียนมาก็เห็นเนาะพี่น้อง <laughs> ดอกมันน้อย เราต้องเบิ่งหลายรอบเนาะพี่น้องต้องแนมเบิ่งคักๆเนาะบ่ซั้นนั้นแล้วบ่เห็น พี่น้อง สู้นำเมียป๊อก กะตากะมือกล้องเฮานี่เนาะ นี่พี่น้องโอ้ไก่ มือกล้องซูมกะ
อืม อีกแล้ว
นี่เนาะมาตัวนี้
ตัวนั้นเถาเด้อตัวนี้
นี่เนาะ แล้วหวานป่าก็มาเด้อพี่น้องอยู่ข้างล่าง ซ้ายลุยคือเดียวกัน พี่น้องแมงแข้งสงสัยมันดับแล้ว <laughs> บ่มีจักโต เนาะใบไม้ หรือว่ามันหักกระโปรงมันทันได้จับบ่
โอ้ยเดี๋ยวที่เรียกดอก
ใช่
ดอกมุกอยู่ได้ ฮะ โอ้ย เด้ดอกมุกอยู่ได้นี่นะ
อืม
เรื่องห้อยเขาซับอยู่นั่นมัน
ทางนี้มันห่างมันบ่มีคือทางเข้ามา เลาะเกี่ยวขึ้นแบบอันนั้นปะแล้วก็ไปบอนรถเฮา เกี่ยวนู่นบอนรถบอนเฮาไปผู้เดียวเด้แต่ปีนะ พออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องพ่อแม่ซักคอมเด้อนี่เด้อพ่ออยากเห็นแม่ซักคอมนะ <laughs> มีคนจมกินเหาะซักคอมได้เพิ่นบ่วางเนาะพี่น้องข้าเวียก บัดซะแหละวางซะแหละก็ขึ้นไปหา มาผู้มาก็ซื้ออีแม่ผู้เขาเจ้าอยู่ <laughs> เพิ่นอยู่สวนว่าสวนเพิ่นอยู่มื้อนั้นน่ะ
บ่ว่าง
เพิ่นวางนี่พี่น้อง แม่ก็พอซักคอมมา <laughs> ซักคอมบ่วาง อยู่สวนเด้อพี่น้องซักคอมนะเผาสวน
เด็กเลี้ยงงัว
ไปจ้ะ เป็นเด็กเลี้ยงงัวได้ซักคอมนะ มาแต่เช้าๆก็เจ้าพาซุมเฮามานะ
เออมาแต่เช้าก็บ่ทันเขา
ปาน ปานนั้นยังบ่ทันก็เจ้ายังมาเช้ากว่าซุมเฮา
หาก็มาฮอด
พี่น้องดอกนี้มุกหมก มาใหญ่ๆ นี่แบบนี้แหละพี่น้องกินแซ่บแซ่บเนาะ อีกดอกพี่น้องดอกนี้ดอกแดงๆ เนี่ย อีกดอกจ้า พี่น้อง
พี่น้องมัน
เดี๋ยว
ดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง นะเที่ยวทางวัด
หาเที่ยวทางวัดเพิ่นว่า
เที่ยวทางโคกแล้วเรือแตกกันเตือนแล้วพี่น้อง
ดอกแบบนี้เก็บม่วนๆเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เนาะ ดอกแบบนี้เก็บม่วนๆเด้อพี่น้องดอกน้อยๆจุ่มๆ นี่ นี่เนาะ เก็บไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
ก็ไปแล้วบ่เป็น
ไปพี่น้อง ย่างได้ห้าท่านหรือไป ไม่จะป้อคนน้ำเมื่อยละขึ้นเมื่อถ่ายอยู่รถซึ่งสะเดียมก็ไปถ่ายอยู่รถแป้งเฮิง คุณน้อยเที่ยงบอลเขาเจาะรถ อันนี้มีน้องนับ <laughs> มีน้ำอยู่น้อยหนึ่ง มันแห้ง
นี่แล้วเออมันกิ่งลงกิ่งลง ปี
ก็จะไม่เยอะหนีมาจ้าเนาะ
เอออย่างแท้นี่
มาเบิ่งดูผลงาน
โอ้ยเก็บไปเก็บไปเพราะว่าเฮีย
เฮ็ดดอกกระเจียวเฮียทงทงขาด
พวกเลี้ยงสอนอะไรได้สองถุงพี่น้อง
สองถุงเด็กสองเก้าพัน อันนี้ถุงเผา
ของกันมีแต่ดอกจูบแนวงั้น ดอกน้อยๆมันเฮียนะ
โอ้ของแสลนั่นเดียวนี่เด็กเจียว ของเฮียป๊อกว่ะ
ของมันยังป้องอาสมคนแห้งนี่ดอกบานเราไปสั่งกะเอา
ต้อง เบิ่ง หลอกกันมา
อ้าวหรอ
มีมาเลย เอามีมาเลย
จ้ะ นี่เพีย สอม
สอมเริ่มมาเถอะ
โยเขา
สองคนเด้อพี่น้อง
เพื่อเขาสิมา
พี่น้อง
ความพุ่นแท้ๆ
ของปลาเหลือง
สองสไตล์
สองถุงพี่น้องคนละถุงบอกให้ทีมนะ
ดอกเถาอันนี้แอว เถาได้แถวแอวยังดีกะเอา
ดอกจูบมันแบบเป็นตาทายเนี่ยมันเห็นหมดมวนนะ อันนี้ของแสลก็มียายป๊อกนะพี่น้องสอมเรียบร้อยมีแต่ว่าเมื่อเฮาล้างลวกบัด
กินเขา
กินกับเจียวหมกลวกกินกับเจียวหมกเลนก็ได้เนาะพี่น้องเจียวป่าเจียวปู กินได้เบิดเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวป้อมกินได้
โฮมทงหน้าเย็นๆเมื่ออาสามาปูนอนเละข้ามจังเมื่อ
ก็เดียบสิเอาไปปลูกเด้อไปปลูกในสวน
เอามาปลูกว่ะ มันจังบ่ได้มาเก็บ
เขาจะว่าแฟนรักแฟนหลง
หากดอกกระเจียว
บ่ได้จะดีไปเอาอันนี้ได้ปลาไปหามาคิดขวดมาเอง แฟนรักแฟนหลงมาจาก
แฟนรักแฟนหลง
ให้เขาแหล่อันนึงได้หายแฟน
เห็นกระเจ้าคุดขึ้นมาเลยหากมันน่ะเป็นก้อนเป็นก้อนคือแบบหากคาน
อันเดเอามาปลูกมันก็ขึ้นเลยสองสามหมื่นเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
มันมีหากมัน
เรื่อง
เนาะพี่น้องเย็นเดี๋ยวนี้พากันกินข้าวกินน้ำซะก่อนนะก่อนสิมื้อครับพี่น้อง
เจ้าเมื่อยหมดแล้ว
เศร้าเมื่อยแล้วนะสิมื้อนะ
ถ่าย
ซะแล้วกะ
หนึ่งชั่วโมง
สิได้จบคลิปเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้สาวสุขุมสร้างบากเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งให้แน่ กดสัก